งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้วพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
รายนามผู้เกษียณอายุราชการ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม
ฉันรู้สึก
นางอุสาบุตรมารศรี ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา
สวมเครื่องแบบสมยา
นายธนวัฒน์ดอกพุทธา ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน
หน้าที่สำคัญรับ
นายทวินพนมเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวดงมันวิทยา อำเภอโพนทอง
ประโยชน์ของ
นายทองพูนพลเยี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงดิบ อำเภอโพนทอง
ยาที่มอบเอาไว้
นายประมวลทิพชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองอึ่งโปโล อำเภอโพชัย
ภาคภูมิในเกียรติ
นายพินิจจันซ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ อำเภอเสลภูมิ นายเมธี อุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าไคร้ นายณรงค์ชินบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนยาง อำเภอเสลภูมิ นายทักษิณสิทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูล อำเภอเสลภูมิ นายสุรีอันบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหวาย หวายวิทยานุกูล อำเภอเสลภูมิ ว่าที่ร้อยตรีชเวงศักดิ์ มิ่งมิตรมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงแจ้งโนนสูง อำเภอเสลภูมิ นายสุดใจจันพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองจอกวิทยา อำเภอเสลภูมิ นายสมพงษ์พันธชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านชมสะอาด อำเภอเมยวดี ข้าราชการครู อำเภอโพนทอง นายสำรวยพลเยี่ยม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปากช่อง นางสายยนต์สุ่มมาศ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองขอนแก่น นายวสันต์สารบัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกม่วง นางนวลสิริแสงใส ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงกลาง นายไพบูลย์ลีสา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสองห้องหนองดงหนองหิน นางวิจิตราวิชาผง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแฝก นางจิราพรวงอนันต์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาแพงวิทยาคาร นายเทวฤทธิ์พลเยี่ยม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาแพงวิทยาคาร นางสฤษดี บัวเทิง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านงิ้วหวานศึกษาคาร นายแสงจันทร์คำวิจิตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านงิ้วหวานศึกษาคาร นางนิรมนบุญประจักษ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนชัยศรี นางพจมานนาก้อนทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนชัยศรี นางรัชดาพร ดารุณิกร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำคำสมศรี นายวีระอัศวภูมิ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำคำสมศรี นางไวรัตน์โพอามาตย์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองขี้ม้า นายนรินทร์สอนแผลง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาศรีนวล นายประภพพลเยี่ยม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโพนทอง นางบังออนภูผาหลวง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาทม นางสมปองสาราโรจน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองโกโพเงินคำผักกูด นายสุเวชคมจิต ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังยาว นางสมศรีประทุม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังม่วย นายวัชรินทร์ประทุม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังม่วย นางประภัสสรโพธิจักร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแสงท่าดอนม่วย นางสุภลักษณ์ผลเยี่ยม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลพลทอง นายอธิพงษ์นิ่มวัฒนกุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลพลทอง นางจุนจิลาสาหับ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบะเค ราชพดุงวิทยาคาร นายคงศิลป์ ขาขันมลี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม นายวรชาติสุริวัล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม นางราตรีสุดาเดช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม นางไพจิตรอาจชมพู ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนเพชรพัฒนา นางสมพิษสุทธิประภา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านสว่าง นายสำเนียงเสลจุน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านสว่าง นางพิสมัยศรีตระกูล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านปะตากา นายมานิตปากวิเศษ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคำพระโคกกงวิทยา นางบรรยงโคตรชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงแห่ นางสุภาพันธ์สารวิถี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงแห่ นายถนอมชินทวัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงแห่ นางยวนใจสุดสน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกล่ามวิทยาคาร นางแสงจันทร์ประดิษฐ์บุญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ทับครัว นายอนุสรณ์จันทสม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอุ่มเม่า นางรัชนีนาถศรีทา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจุมจังนาคำชลประทานวิทยา นางสมบัติสวัยวัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงใหญ่ นางรุ่งทิวาหมั่นตรวจ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำพะอุง ประชาราษฎร์บำรุง นางสุธิดาอุทธา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนา นางหนูพิษไกรตรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนา นายบุญเหลือ บุญแสน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนา นายณรงค์ขันเดช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนโองท่าวารีวิทยาสรร นางสมใจเพชรโรจน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบัวคำ นางเสรีภาพแก่นนาคำ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบัวคำ นายบุญชวนชัยโวหาร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบัวคำ นางครองศิลป์ศรีดวงโชติ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกหนองบัว นางรำพันลีล่าน้อย ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโคกหนองบัว นางสิริการจันทับ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโคกหนองบัว นางประสบศรีแสงเกต ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนควาย นางจำเนียงพามาศ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองตะไก้ นางระพีพันธ์ทองโยธา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองตะไก้ นายสวัสดิ์พรหมมหาราช ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอัคควิทยา นายศักดิ์สิทธิ์ปาภูงา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอัคควิทยา นายนิเวศพดุงใส ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโพนเท่า นายเฉลิมอ่อนนางาม ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง นางแก้วฟ้าชาววัง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำโพนสูง นายนิคมหงหา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำโพนสูง นายทองนาคโพธิจักร ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนไตรมิตรวิทยา นายจำรัดวรรณพฤกษ์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวังใหญ่หนองผักแว่น นางสุพันธ์เหล่าถาวร ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกุดเต่าวิทยา นายวิชาญศรีทองแดง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกุดเต่าวิทยา นางประยูนศรีหานู ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนหนองแวงบึงงาม นายโชติชัยเวียงนนท์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนหนองแวงบึงงาม นางเรืองรองบุคลิก ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านโคกกลางมิตรภาพที่ แปดสิบสี่ นายเท่านาวิทย์ห้วยทราย ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านโคกกลางมิตรภาพที่ แปดสิบสี่ นางสุภรัตน์อุดมนิวิ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเหล่าขุมมันท่าสะอาด นายสุนทร ชายขาว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนหนองแสงโนนสว่าง นายเนรมิตบุตรพรหม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนปลาเข็ง นางทองกูลแสงภักดี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก นางพิมลวรรณ งามเกตสุข ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก นางจุฑารัตน์ ภูแดนแก่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองโนราชบำรุง นายทองอินกุสุมาน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองโนราชบำรุง นางสาวลำพูนอนันทวัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกกตาลดงบังวิทยา นายสำริดเสนาหาร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกนาคำ นางดาราโยธาจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีสวัสดิ์ นางพันธิพา ต้นสวรรค์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองพอกพัฒนาประชานุสรณ์ นางสิริมาบึงจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองพอกพัฒนาประชานุสรณ์ นายสมศักดิ์วโรรส ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองพอกพัฒนาประชานุสรณ์ นางปวีนาชนะวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปลาโด นางมยุรี นารี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ นางรัตติการตรีกุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ นางสิริวรรณบุญชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ นายยงยุทธวาริน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ นายศรีศักดิ์ ภูมิพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่าแขมดงกลาง นางคำพวนณรงค์ชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านขวาว นางชวีวรรณนามประกอบ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านขวาว นายพิทักษ์พรหมนิน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านขวาว นางนวลจันทร์ศรีหาบุตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสะทอนโนนแพงประชาสรรค์ นางประดิษฐ์พรหมนิน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหันหนองสามัคคี นายบุญจันทร์ภูเชิด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทรายมูล นางสาวนิตยาวารสิทธิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสำโรงหนองจอก นางนงเยาว์แก้วแสงใส ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพันขาง นายบุญชูจันแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพันขาง นางมณีจันทร์อนันทวัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกุดเรือ นางสาครสายรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแซง นาแซงราชบำรุง นางทองยุ่นสิทธิศาสตร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแซง นาแซงราชบำรุง นางสาวสุรางพลศักดิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาเมือง นางรัชนีกร นินกุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองว่านาคำพัฒนา นางสุภวรรณพลชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านผักกาดหญ้าโรตารี่อุทิศ นางช่อแก้วผึ่งผาย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวคู นายรักพงษ์ไกรยเดช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสะอาดนาดี นางบาหลี กิยแพทย์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแพง นางบุษบา อุปะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแพง นางพินทองวงไกร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแพง นางสุดาจิตเลื่อมใส ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองกุง นายชัยกรศรีศิลป์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองกุง นางส่องศรีพาโนมัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านมะรี สิริวิทยาคาร นางสาวประภัสสร ชัยตา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านมะรี สิริวิทยาคาร นางอุไรหวายเครือ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านมะรี สิริวิทยาคาร นางเพียรพร วัฒนาชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองไพรวิทยาคาร นายรือชัยสิริเวช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโพงาม นายดิลกวจีภูมิ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านป่าขีหนองขุ่น นางเสถียร หัสจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าลาดหนองผักตบ นางดวงใจซาเหลา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านชมสะอาด นางสาวสิริวัฒนา เวียงสมุทร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านชมสะอาด นางนารี ผาพรหม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองโน นายประนอมสงวนรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองเดิน นายสมพร วิเศษดอนหวาย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกศรี นางนวลจันทร์ธงโสม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยทราย นางร่มเย็น ชะปูแสน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมพรนาเจริญ นางบุญพร้อม ผลจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคำนางตุ้มโนนสวรรค์ นายนคร บวมขุนทศ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคำนางตุ้มโนนสวรรค์ นายยงยุทธ กุดเสนา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองเมยวดี นายไพรัตน์แวงวัน ช่างไม้ โรงเรียนบ้านสองห้องหนองดงหนองหิน นายเขียวสดผ่องกมล ช่างไฟฟ้า โรงเรียนเมืองโพชัย นายปราณี วงมิตร ช่างสี โรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ นายชาย ชาระ ช่างไฟฟ้า โรงเรียนบ้านผักกาดหญ้าโรตารี่อุทิศ นายศรีลาบังจันทร์ ช่างไฟฟ้า โรงเรียนชัยวานนาเลิงคุ้งสะอาด นายเทิดเกียรติ ประชามิตร ช่างไฟฟ้า โรงเรียนบ้านจำปาพระอุ้ย และนายวิชัยคำมุนศรี ช่างไฟฟ้า โรงเรียนคำพระโคกก่งวิทยา
ว่าตนได้ทำอะไร